ประสบอุบัติเหตุเขาเป็น ไหปลาร้าแตะเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบแขนขาอ่อนแรงเดินไม่ได้ประมาณเดือนกว่า
อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็จะจนกระทั่งเขาไป
อ๋อ
search หาเจอตัวเนี้ย
ค่ะ
เขาก็กินไปคืนแรกก็สองเม็ดหลังต่อไปก็วันละเม็ดวันละเม็ดนะ
ค่ะ
เขาโทรหาพี่ว่ามีข่าวดีจะบอก ยาเนี่ยมันได้ผลจริงๆเขาก็ว่าอย่างนี้เขาหายปวดหัวปกติถ้าเจอแดดเจออะไรเขาก็
อ๋อ ค่ะ
อยู่ไม่ได้นะเขาจะร้อนมากเขาจะปวดหัวเดี๋ยวนี้เขาบ้านก็ไม่หมุนเขาก็ไม่อะไรตื่นเช้ามาเขาสดชื่น
จ้ะ ค่ะ
เขาก็ไม่หงุดหงิดไม่อะไรเพราะปกติก็ไม่ได้กินยาตัวไหนอยู่แล้วใช่ไหมนอกจากตัวนี้นอกจากยาโรงพยาบาลอันนั้นคือหมอให้ตามปกติ
อ๋อค่ะ จ้ะ จ้ะ
ที่เขาเป็นก็ก็ดีจริงๆ
อืม เดี๋ยวให้คุณพี่วันเฉลิมลุกให้ดูเลยนะคะ ว่าตอนนี้เดินได้ปกติแล้วนะคะ แข็งแรงแล้วค่ะ เดินได้จริงๆ หลังจากที่ทาน เค โอ ไปนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวจริงเสียงจริง และเห็นผลจริงชัดเจนนะคะ ไม่ได้ว่าจ้างใดๆนะคะ ใครที่มีอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุน เส้นเลือดในสมองตีบ ความดันโลหิตสูงนะคะ หรือเป็นไมเกรนนะคะ ก็ติดต่อสั่งซื้อ เค โอ ไปดูแลคุณได้เลยนะคะ
ลองทานดูนะครับ ดีจริงๆ